ເພງຫຍັງຈູລີ
ຍຸເຮັດໂຕຄວາຍ
ເພງຫຍັງຈູລີ
ຍຸເຮັດໂຕຄວາຍ
ຢ່າໄປເຂົ້າໃຈແນວອື່ນເດີ້ອ່າ Can you say the last one?
ຄວາຍ
ສະບາຍດ
ສະບາຍດ
ີ
ີ
and สวัสดีครับ
and สวัสดีครับ Welcome back everyone to the Asian Life in U S A.
In U S A. So Julie, what do we have for English today?
We have some English today. First word is buffalo.
อู้มื้อนี้เนาะอ่านะคำศัพท์นี่มันสิเฮาสิสอนสองคำศัพท์เนาะน้องจิลลี่เนาะมีสองคำศัพท์ศัพท์หนึ่งศัพท์ง่ายศัพท์หนึ่งศัพท์ยากเนาะอ่าเฮาก็เอามาจากบทเพลงหั่นแหละเนาะบ่ว่าสิศัพท์ยากศัพท์ง่ายสิเฮาเอามาจากบทเพลงเด้อโอเค And how you spell that?
B U F F A L O.
โอเคคำนี้ข้อยคิดว่าน้องๆ หรือว่าไผกำลังเริ่มเรียนภาษาอังกฤษก็น่าจะฮู้คือกันเนาะมันเป็นศัพท์ง่ายๆพวกเจ้าอือฮึคำนี้แปลว่าควายนั่นเองควาย <laughs> ไว้จูลี่โอเค and what's that mean, Julie?
That is an animal that lives up on the hills. He's a big, big animal.
อืมกับตัวที่น้องจูลี่ว่านั่นก็คือควายนั่นแหละพวกเจ้า ถ้าไผบ่ถ้าไผอยากเป็นนานาอยากเป็นหยังก็เลือกเอาเด้ออยากเป็นควายหรือว่าอยากเป็นคนฉลาดหรือว่าอยากเป็นคนประสบความสำเร็จที่เฮามีเฮามีสิทธิ์ที่จะเลือกอะพวกเจ้าโอเค สมัยตะกี้ถ้าเฮาเกิดมาเฮายังน้อยนะเฮาทุกข์เฮายากเฮาอ่าบ่มีหยังหรือว่า คนอื่นข่มเหงเต็งเอิกสิแม่นเฮาอาจจะคิดว่าเฮาบ่มีทางเลือกแม่นบ่แต่ถ้าเฮาใหญ่มาแล้วแม่นบ่เฮาเลือกที่จะเป็นได้พวกเจ้าเฮาเกิดถึงแม้เฮาจะเลือกเกิดบ่ได้แต่เฮาเลือกที่จะเป็นได้เช่นตัวอย่างคือข้อยแม่นบ่ล่ะข้อยบ่ยอมแพ้กับความทุกข์ยากและข้อยก็บ่อยากทุกข์ยากสิข้อยก็เลยแบบสู้ตายเนาะไหวจูลี่
Yes.
Could you please make a sentence?
Don't be a buffalo. Be a leader.
<laughs> เอ่อเพลงนี้ข้อยคิดว่านะสำหรับอันน่ะสาวๆเด้อคือน้องจูลี่นี่เว้าแล้วแล้วกัดแข้วนะแล้วมึนนะพวกเจ้าโอเคอ่าแปลตรงๆแล้วก็คือแบบว่า อย่าเป็นควายนั่นเองไหวจูลี่
Hmm.
อย่าเป็นควายนะพวกเจ้าโอเค โดยเฉพาะอันน่ะข้อยคิดว่าสังคมบ้านเฮาน่ะยังมีหลายเนาะแต่ว่าอยู่อเมริกาบ่ค่อยมีได้แบบนี้นะพวกเจ้าแบบว่าอยู่พี่มันสังคมแบบว่านั่นมันสังคมที่เจริญแล้วนะแบบทุกคนแบบว่ามีสิทธิ์แบบเท่าเทียมกันโอเคบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายโอเคแต่อยู่บ้านเฮานี่อ่าข้อยคิดว่ามันยังมันยังหลายเนาะแบบว่าผู้ชายผู้หญิงหยังซี้ก็อยู่พี่เขาเจ้าบ่ได้สนแบบนั้นเนาะข้อยคิดว่าบางที่น่ะอยู่พี่นะความมีเกียรติและศักดิ์ศรีน่ะบางที่น่ะผู้หญิงนี่อยากอยู่เหนือผู้ชายอีกได้พวกเจ้าอยู่อเมริกานะอือฮึ Number two
Dignity.
โอ้ตัวนี้เนาะตัวนี้นี่เป็นคำศัพท์ที่สำคัญที่สุดบอกว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะแต่ว่ามันอาจจะเป็นคำศัพท์ยากหน่อยนึงโอเคพอเขาสอนคำศัพท์ง่ายไปเลยตัวนี้มันเป็นคำศัพท์ยากเนาะยากแต่ว่ามีความหมายดีตัวนี้โอเค Can you spell that, Julie?
D I G N I T Y.
อืมตัวนี้ก็หมายถึงว่าแบบว่านะแบบมีเกียรติศักดิ์ศรีนะพวกเจ้าเฮ็ดตัวเองคือเฮ็ดตัวเองทำตัวเองให้มีเกียรติศักดิ์ศรีเนาะเฮ็ดตัวเองให้มีเกียรติศักดิ์ศรีตลอดแม่นบ่ล่ะโดยเฉพาะผู้หญิงอย่างที่บ่อย่าเฮ็ดตัวเองแบบให้คนอื่นดูถูกหรือว่าอย่าเฮ็ดตัวเองแบบคือโง่คือควายคืองัวอย่างซี้นะอือหมายถึงว่าเฮ็ดตัวเองให้มีเกียรติโอเค Could you please make a sentence?
Have some dignity. Leave the man.
<laughs> โอ้น้องจูลี่เว้าแล้วเราขึ้นใจเนาะโอเคหมายถึงว่านั่นน่ะเฉพาะผู้หญิงเนาะตัวนี้นะประโยคตัวนี้เฉพาะผู้หญิงเนาะหมายถึงว่าอ่าต้องมีเกียรติศักดิ์ศรีเนาะแล้วก็คันผู้ชายผู้ใดบ่ดีแบบโดยเฉพาะผู้ชายอยู่บ้านเฮาก็จะมักบ่ดีบ่ทิ่มแม่นโลดแล้วเว้าอะนะโอเคอืมเฮาบ่จำเป็นต้องแบบว่านั่นน่ะไปอยู่นำคนที่แบบว่าเขาจะบ่ดีอะนะพวกเจ้าโอเคเฮามีสิทธิ์ที่จะเลือกเข้าใจความหมายติอืออยู่นำคนที่เฮาฮักเขาแล้วเขาก็ฮักเฮาเขาดีต่อเฮาแล้วเฮาก็อยู่ไหวจิลิ
Mm.
โอเค
That's it for English today. If you guys have any questions or comments, leave it down below. We'll be sure to answer that for you guys.
อืมถ้าใครมีคำเห็นคำคิด หรือว่าอันน่ะมีคำถามอย่างเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนาะให้เขียนลงลุ่มนั่นเด้อและน้องจูลี่เราจะเป็นคนตอบให้เอง
Now we're gonna go straight into the music.
โอเคสวัสดีไป reaction เพลงกันเลย เพลงนี้หากก็ออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะสองสามมื้อคือกันนะเพลงนี้ก็คือกันเนาะเพลงหยังจูลี่
You het to ko kwai.
เพลงหยังจูลี่
You het to ko kwai.
<laughs> One more time.
You het to ko kwai.
<laughs> เห็นบอกพวกเจ้าจื้อไว้บอกคนอเมริกาน่ะเขาเจ้าสิเว้าตัวคอน่ะบ่ออกเด้อพวกเจ้าอืมแล้วสิไปอย่าไปเข้าใจแนวอื่นเด้ออ่า Can you say the last one?
Kwai.
<laughs> ก็จะเว้าก็จะเว้าตัวคอบ่ออกคนคนอเมริกาน่ะเนาะก็คือเฮาคือคน Asia สิเว้าตัวตัวเสียงตัว R หรือตัวอ่าตัว R บ่ค่อยออกเนาะคน Asia เฮาแม่นบ่ล่ะเขาเจ้าเห็นว่าตัวตัวคอบ่ค่อยออกโอเค Right, Julie? Are you ready?
Yep. Yep.
Let's go.
Let's go.
Two, three. ว้าวสปอนเซอร์หลายพวกเจ้า หยุดเฮ็ดโตคือควาย
หยุดทำตัวเองบ่มีค่าพอ ที่มานั่งรอ คอยคนที่บ่สน หมื่นหยาดน้ำตาที่ต้องฝืนทน ที่เสียให้กับคน ที่เหยียบใจเฮาจนสลาย เมื่อก่อนบ่มีเขาอยู่เฮาบ่แม่นคนแบบนี้ ที่อ่อนแอขนาดนี้ หมดแฮงปล่อยตัวเองเหมือนคนใกล้ตาย หยุดทำตัวเหมือนควายที่ไปไสต้องมีเขา ขอให้อยู่อย่างเฮาบ่มีเขาก็อยู่ได้ เฮาเคยอยู่แบบนี้บ่ได้เป็นตัวถ่วงของไผ ยังมีหัวใจ เฮาก็ใส่ของตัวเอง อารมณ์อ่อนไหวจิตใจต้องเข้มแข็ง อย่าแสดง อาการเสียใจ เฮามีศักดิ์ศรีเฮาควรเข้าใจ อาจจะอ่อนไหว แต่บ่แม่นกับคนที่ทำให้เฮา
Somebody kiss her.
เมื่อก่อนบ่มีเขาอยู่เฮาบ่แม่นคนแบบนี้ ที่อ่อนแอขนาดนี้ หมดแฮงปล่อยตัวเองเหมือนคนใกล้ตาย หยุดทำตัวเหมือนควายที่ไปไสต้องมีเขา ขอให้อยู่อย่างเฮาบ่มีเขาก็อยู่ได้ เฮาเคยอยู่แบบนี้บ่ได้เป็นตัวถ่วงของไผ ยังมีหัวใจ เฮาก็ใส่ของตัวเอง
โอ้โคตรงามเลยพวกเจ้า Don't cry, Julie.
หยุดทำตัวเหมือนควายที่ไปไสต้องมีเขา ขอให้อยู่อย่างเฮาบ่มีเขาก็อยู่ได้ เฮาเคยอยู่แบบนี้บ่ได้เป็นตัวถ่วงของไผ ยังมีหัวใจ เฮาก็ใส่ของตัวเอง เฮามีหัวใจ เฮาก็ใส่ของเฮาเอง
Hey, so Julie, don't cry. <laughs> Hey, so Julie มักบ่
ຂ້ອຍບໍ່ມັກ
มักบ่จูลี่
ຂ້ອຍບໍ່ມັກ
<laughs> คือข่อยว่าแหละน้องจูลี่เราสิบ่มักเรื่องแบบเพลงโศกเศร้าปานใดเนาะเราสิมักเพลงแบบเต้นแล้วจูลี่สิ like the dance music you know อือฮึโอเค why you บ่มัก
Because I feel bad, really bad for the girl in the music video, and you see all what all the fun he's having, and he has no mercy, no guilt over what he's doing to her, but you see all the sadness that she has to endure while he's out there having fun. I think it's sad because she shouldn't have to go through that, and she's doing everything for him, and he just keeps on rejecting her. So I think that's really sad. But I liked the ending and how she finally had some dignity for herself, had some respect for herself, and did what is best for herself and had some self-worth, because that is what matters.
So เฮาก็สิมาแปลอ่านะคือเก่าเนาะอ่าแปลให้อ่านะคนที่กำลังเรียนคือเก่าเนาะสำหรับบทเพลงเพลงนี้เนาะน้องจูลี่เราว่าเราบ่มักปานใดเนาะเพราะว่าอย่างมันเป็นเพลงที่แบบว่าลักษณะแบบโศกเศร้าและมันเป็นแบบผู้หญิงที่ถูกกระทำอะนะพวกเจ้าอ่าฮะส่วนหลายคนเมืองนอกล่ะคนอเมริกาเนาะเขาเจ้าสิบ่มักลักษณะแบบนี้เนาะและอยู่สังคมอเมริกาสังคมที่เจริญแล้วคือเขาเว้าแหละมันถามว่ามีบ่แบบนี้ก็มีแต่มีน้อยพวกเจ้าถ้าเทียบใส่บ้านเฮามีนี่แม่นบ่ล่ะอเมริกาส่ำนี้บ้านเฮาส่ำนี้แม่นบ่ล่ะสิ สะนั่นโอเค อันนี้ก็บ่ได้หมายถึงว่าเนี่ยสังคมบ้านเฮามันดีหรือบ่ดีโอเค แต่ว่านี่ขอฝากให้อ่าผู้ชายมันทุกคนเนาะสำหรับอยู่บ้านเฮาเนาะข้อยก็มาจากผู้ชายอยู่บ้านเฮาแม่นบ่ล่ะข้อยเห็นอยู่พี่ข้อยก็บ่เฮ็ดแบบนั้นบ่ล่ะฝากให้น้องๆแล้วก็ฝากให้ผู้ชายทุกคนเด้อยินบ่ผู้หญิงน่ะเป็นสิ่งที่สวยงาม ผู้หญิงต้องเฮาต้องฮักและให้เกียรติกับเจ้าเนาะพวกเจ้าเนาะอือฮึ
หมื่นหยาดน้ำตาที่ต้องฝืนทน
อ่า คือข้อยว่าตลอดแม่นบ่ล่ะเอฟ ซีเก่าข้อยอาจจะฮู้บ่ ผู้หญิง
ที่เสียให้กับคน
เฮาอาจจะมีแม่ แม่เฮาก็เป็นผู้หญิงเฮาอาจจะมีเอื้อยมีน้องจังซี้ไว้
ที่เหยียบใจเฮาจนสลา
เฮาเฮ็ดให้แฟนเฮาก็คือเฮาต้องถามตัวเฮาเองว่า
ย
คนอื่นเฮ็ดให้
เมื่อก่อนบ่มีเขาอยู่เฮาบ่แม่นคน
แม่เฮาคนอื่นเฮ็ดให้เอื้อยให้น้องเฮาเด้เฮามักบ่สิแบบนี้นะโอเค
แบบนี
อันนี้แหละ
้ ที่อ่อนแอ
ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันน่ะเนาะ
หมดแฮงปล่อยตัวเอง
อือฮึ ค่าของความเป็นคนน่ะ ทุกคนเสมอภาพกันเนาะอือฮึสิ่งหนึ่งที่เราดีใจก็คือแบบว่าน่ะนะตอนสุดท้ายนะว่าเราก็เฮ็ดตัวเองมีเกียรติแล้วก็ไปจากผู้ชายที่ชั่วๆแบบนั้นเนาะอืมอันนี้ก็แค่แบบนะ เอ็ม วี เด้อพวกเจ้าเด้อแต่ว่านะความเป็นจริงถ้าผู้ใดอยู่ในสภาพแบบแบบนี้ที่ก็พยายามเนาะพยายามหนีออกจากกับเจ้านะบ่ว่าผู้หญิงเฮ็ดหรือว่าผู้ชายเฮ็ดก็คือกันเนาะเพราะมันบ่เจริญครับผู้ใดเฮ็ดแบบนั้นแม่นบ่ล่ะ so สำหรับความคิดความเห็นข้อยเนาะก็คือแบบว่านั่นน่ะตั้งแต่ข้อย reaction เพลงอะนะภาพเคลื่อนไหวนะของเราเนาะข้อยก็ follow เราเนาะข้อยก็เป็น เอฟ ซี เราคือกันเนาะอันน่ะชื่อเราชื่อ TAIY AKARD เนาะเราสิมีเราสิถนัดเรื่องแบบเพลงลักษณะแบบนี้แบบโศกเศร้าแบบนิ่มนวลแบบอกหักอกหักหรือว่าลักษณะแบบนี้เราสิถนัดนะข้อยคิดว่านักร้องคนนี้เราชื่อ TAIY AKARD เนาะยอมรับในในฝีมือของเราล่ะ การแต่งการร้อง อารมณ์หลากหลายเนาะเราแสดงออกมาได้ดีแล้วเราก็ร้องออกมาได้ดีเราเขียนออกมาแบบจากจิตวิญญาณสิ่งที่เราเห็นสภาพแวดล้อมของบ้านเรานะเห็นบ่บางครั้งเวลาแต่งเพลงน่ะข้อยเห็นน้องๆหลายคนแบบแต่งบางครั้งนี่แยกแยะบ่ออกเลยว่าเพลงอันเพลงใดเป็นเพลงใดเพราะว่าเขาจะแต่งแบบอยากคล้ายคือกันเนาะคือบางครั้งเนาะคือเขาเว้าแหละพวกเจ้าบ่แม่นเห็นโสภณาเฮ็ดประสบสำเร็จแล้วสิไปตามเราหมดสิแม่นบ่ล่ะคันไปคันน้องๆไปตามเราสิว่าก็แสดงว่าแล้วน้องน้องๆสิไปประสบความสำเร็จจังได๋เพราะน้องไปตามเราเข้าใจบ่ก็คือกันกับปะนาคือข้อยเว้าตลอดเวลาเราไปไต่เขียดบ่ล่ะสมมุติคนหนึงไต่ไปก่อนเฮาแล้วสิเฮาไปย่างนำหลังแล้วเฮาสิได้บ่เขียดเขียดมันก็หนีหมดแม่นบ่ล่ะสิจื่อไว้เด้อน้องๆอยากประสบความสำเร็จอย่าไปตามคนอื่นอยากประสบสำเร็จต้องเฮ็ดแตกต่างจากคนอื่น Right Julie? If you want to be a successful, then you have to do a what? A different thing, right? You don't follow your somebody's step.
Yes.
อืมสิภาษาอังกฤษเขาว่าบ่ต้องไปอะนะบ่ต้องเดินตามหลังควายโอเค Right, Julie?
Yes.
Don't follow buffalo feet, right? <laughs> อันนั้นน่ะคำอันน่ะคำอันน่ะปณิธานของเอ้ยคำหยังวะคำอันตรงตัวของภาษาอังกฤษน่ะบ่ต้องไปเดินตามหลังควายเขาเจ้าว่านะอือฮึโอเค ต้องเฮ็ดแตกต่างคนอื่นเด้อเนาะและการอ่าคือน้องจูลี่ว่าหั่นแหละข้อยสิมาปิดท้ายก็คือแบบว่านั่นน่ะซอกหาคนที่เฮาฮักเฮาซอกหาคนที่เขาฮักเฮาเนาะอยู่นำกันจึงมีความสุขเนาะถ้าเฮาไปอยู่นำคนใดคนหนึ่งที่เขาบ่ฮักเฮาเขาบ่บ่แคร์เฮาบ่ใส่ใจเฮาซี้นะอ่าโดยเฉพาะสังคมบ้านเฮานะแบบว่านั่นน่ะเวลาแต่งงานแต่งหยังหรือว่าเลือกผู้บ่าวผู้หยังซี้นะเขาเจ้าสิมักเลือกตระกูล มักเลือกคนที่มีเงินซี้นะแบบนั้นผิดเด้อพวกเจ้า คือตระกูลแล้วมีเงินสิมันก็ดีอยู่แล้วบ่แต่ว่าให้เขามีความรู้ความสามารถอ่าความสามารถนำเนาะถ้าผู้ใดมีความรู้ความสามารถความฉลาดมีการศึกษาที่ดีซี้นะอ่าถามว่าก็มีบ่เป็นคนชั่วก็มีกันเนาะแต่ว่าถ้าเฮามีภาวะแบบนั้นน่ะซี้นะเฮาก็สิเฮ็ดความชั่วได้น้อยลง ได้น้อยน้อยก่อนที่คนที่บ่มีความรู้เลยไหวจุลีผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายๆเด้อเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้เฮา If they like จุลี
Like, comment, subscribe down below. Bing, bing, ding, ding.
อ่าฮะอ่าโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าจุลีสบายดี
สบายดี
บายบายแล้วเจอ
Bye. Bye. แล้วเจอ bye.
บาย